ปุ๋ยมี 3 วิธี hack ไขมันหลังคลอดอย่างง่ายๆ EP 2 มาฝากกันค่ะ 1. นอนค่ะ แม้แต่คนที่ไม่ได้ท้องยังต้องนอนให้เพียงพอ เพื่อที่จะให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตรงกับนาฬิกาชีวิตค่ะ แต่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณแม่หลังคลอดที่จะต้องปั๊มนมหรือว่าให้นมลูกทุก 3-4 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อเสร็จจากภารกิจคุณแม่ ขอให้คุณแม่วางมือถือลงและใช้เวลางีบค่ะ การพักผ่อนที่เพียงพอจะทำให้เราควบคุมร่างกายและอารมณ์ของเราได้ดียิ่งขึ้น กระตุ้นให้น้ำนมไหลดียิ่งขึ้น และเราทำกิจวัตรต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ การพักผ่อนน้อยหรือการใช้ร่างกายจนเหนื่อยล้า เป็นที่มาของ emotional eating หรือการกินตามอารมณ์ และทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันลดลงค่ะ 2. กะปริมาณอาหารและประเภทอาหารที่ทานให้เหมาะสมค่ะ คุณแม่หลังคลอดหลายท่านสับสนว่าน้ำหนักก็ต้องลดไหนจะต้องทานเพื่อลูกอีก ตกลงจะให้ทำยังไงกันแน่ ปุ๋ยมีข้อสรุปจากหนังสือฟื้นตัวเร็วหลังคลอดมาฝากค่ะ คุณแม่หลังคลอดและให้นมลูกต้องทานเพิ่มจากตอนก่อนท้องประมาณ 500 กิโลแคลอรี่ค่ะ หรือพูดง่ายๆก็คือเพิ่มอีก1มื้อเข้าไปค่ะ ซึ่ง1มื้อนั้นมีขนาดประมาณข้าวราดแกง1จาน หรือก๋วยเตี๋ยวพิเศษ1ชามค่ะ ปุ๋ยขออนุญาตแนะนำว่า 1 มื้อที่เพิ่มเข้าไปให้เป็นอาหารประเภทตุ๋น ต้ม นึ่ง ย่างค่ะ 3. ดื่มน้ำให้เพียงพอและห้ามท้อค่ะ ร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำ 70% การดื่มน้ำให้เพียงพอทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบเผาผลาญด้วยค่ะ การลดน้ำหนักหลังคลอดเป็นภารกิจหลายเดือนค่ะ ลองนึกถึงตอนที่ตั้งท้องสิคะ คุณแม่น้ำหนักขึ้นประมาณ 15-20 กิโล ในระยะเวลาถึง 9 เดือน การลดน้ำหนักก็เช่นกันค่ะ คุณแม่หลายๆท่านที่ยังกังวลเรื่องน้ำหนักอยู่มักจะท้อ เพราะช่วงแรกๆน้ำหนักลงไปเร็วมากค่ะ การที่น้ำหนักช่วงแรกลงไปเร็วมาก นั่นเป็นเพราะน้ำหนักตัวที่ออกไปนั้น คือน้ำหนักของลูก น้ำหนักของน้ำคร่ำ และน้ำหนักของเลือดที่ออกไปจากร่างกายค่ะ ซึ่งช่วงหลังจากนั้น หรือช่วงให้นมลูก น้ำหนักจะลงค่อนข้างช้าค่ะ เราจะเห็นผลลัพธ์อีกทีนึงช่วง 6 เดือนหลังคลอดค่ะ ข้อห้ามหนึ่งสำหรับคุณแม่ที่ยังกังวลอยู่ก็คือห้ามท้อค่ะ สิ่งที่สามารถทำได้คือเริ่มบริหารร่างกายตั้งแต่ 8 สัปดาห์หลังคลอดค่ะ ทำไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง 6 เดือนหลังคลอดผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเองค่ะ ปุ๋ยขออยู่เคียงข้างคุณแม่ที่อยู่ในภารกิจฟิตหุ่น ให้ไปถึงหุ่นที่ต้องการให้ได้นะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถ inbox มาทางเพจได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย